เป็นไงแบบสอบถามยากไหม
ไม่ค่ะ
ยากไหมแบบสอบถามยากไหม
ยากค่ะ
โอ้มันเยอะเหรอ หรือยังไง
หนูไม่ชอบคณิตค่ะทำยังไงก็ไม่ชอบ
อ๋อเหรอทำไมหนูถึงไม่ชอบคณิตอะลูก หนูมีทำไมหนูถึงไม่ชอบคณิตคะ
ออกจะสนุกนะ
อืม ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้พูดไปนะ ตอนได้เรียนอีกบอกเลยว่าคนละเรื่อง
เออ เรียนสนุกลุกนั่งสบายเลยคณิตอะ อ่ะโอเคนะครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อรอนะครับครูอยากเห็น หน้าค่าตานะครับครูอยากเห็นหน้าค่าตาเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวครูจะใช้วิธีการแชร์ หน้าจอทางหน้าจอนะครับ โอเคตัวเองเห็นอะไรไหม เห็นหน้าจอเป็นยังไงครับ
เป็นรายชื่อครับ
เป็นรายชื่อเนาะโอเคนะครับระหว่างนี้นะครับใครเช็คชื่อนะครับให้เปิดไมค์นะครับแล้วก็เปิดกล้องเนาะครูอยากเห็นหน้าไม่ใช่อะไรหรอกนะครับอ่ะเริ่มต้นครับ
ใครวะเนี่ยทำไมชื่อมันดูดี
<coughs> ยังไม่เรียกจะเพิ่งเปิดไมค์นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่7เนาะ โอเควันที่7นะครับเลขที่1ครับกมลพร
มาค่ะ
กมลพรมาค่ะเปิดกล้องให้ครูดูหน้าหน่อยค่ะกมลพร ครูอยากจำหน้าได้
มันไม่ได้
ได้อยู่นะครับได้อยู่ โอเค ได้อยู่นะครับต่อไปเลขที่2เลขที่2ครับ กรวิน
มาครับ
ไหนครับกรวินเปิดกล้องครับ โอเคครับต่อไปเลขที่3กฤษณบดินทร์
มาครับ
เปิดกล้องเร็วกฤษณบดินทร์กฤษณบดินทร์กฤษณบดินทร์มานี่มีกล้องไหมครับ
ครับครับ
เปิดให้ครูดูหน้าหน่อยครูอยากจำหน้าได้ โอเค กิตินัน
มาครับ
ไหนครับ โอเคครับต่อไปกีรติกร กีรติกรครับ อันนี้นี่คือทำความรู้จักกันนะครูไม่ได้จับผิดว่าใครเข้าเรียนไม่เข้าเรียนนะลูกแต่แค่ครูอยากรู้จักเฉยๆว่าพวกเรามีหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ย กีรติกรมาไหมครับ ยังไม่มาเนาะโอเคคุณอานนท์
มาครับ
ไหนคุณอานนท์เปิดกล้องดูซิ ล้างหน้าล้างตาหรือยัง
แม่อาบทั้งตัวเลย
โอเคต่อไปจินนิพา
มาค่ะ
จินนิพาเปิดกล้องได้ไหมคะถ้าเปิดได้เปิดได้เลยนะคะโอเคแต่ถ้าใครเปิดกล้องไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะลูกก็บอกครูเอานะคะ ต่อไปจีรศิตา
มาค่ะ
ไหนคะจีรศิตา ใครดูการ์ตูน จีรศิตาอยู่ในลูก
มาค่ะ
มีกล้องไหม
ลูกเปิดไปตะกี้
เปิดไปสิเปิดค้างไว้ก่อน โอเคสวยทั้งนั้นเลยนะคะน่ารักจีรัชยา จีรัชยาลูก มาไหมครับ จีรัชยามาไหมครับ จีรัชยามาไหมลูก ยาทิพย์ยาทิพย์ใครเปิดการ์ตูนใครเปิดการ์ตูนปิดการ์ตูนปิดไปก่อนนะครับคนที่เปิดการ์ตูนนะครับ ยาทิพย์ไม่ใช่สิ ชนทิชาชนทิชามาไหมครับ ยังไม่มาเนาะ ฮะชนทิชาเหรอลูก อยู่ไหนคะขอดูหน้าหน่อยลูกเปิดได้กล้องได้ไหมลูก โอเค น่ารักนะครับกล้องสดเราก็รอดนะครับยาทิพย์
มาค่ะ
ไหนยาทิพย์หน้ายาทิพย์ มีหน้าไหมโอเค ต่อไปณริวรงค์ ครูอ่านชื่อผิดบอกนะครับ นะครับนริวรงค์เปิดกล้องหน่อยลูก ไหนก็ไม่เห็นหน้าเห็นแต่หน้าผาก เอานะโอเคครับอู้หล่อมากเลยนะครับ ต่อไปณัฐวรใช่ไหม
มาครับ
ณัฐวรณัฐวรนามสกุลพร้อมจันทึกเปิดกล้องได้ไหมลูกโอเคครับ ณัฐวรา ณัฐวรามาไหมครับ โอเคนะครับไปก่อนเนาะนิชาการ
มาค่ะ
เปิดกล้องได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะ
ไหนสิ เปิดแล้วก็ส่งเสียงเร็วภาพมันจะได้เด้งขึ้นมาหน้าครู
ค่ะ
มีมาหรือยังโอเคนะครับเปิดแล้วก็กรี๊ดเลยนะลูกต่อไปนิชานิชา
มาค่ะ
ไหนคะ นิชามาหรือยัง
มาค่ะ
ไหนครับ เปิดกล้องแล้วก็โบกมือค่ะ โอเค เปิดกล้องส่งเสียงเลยนะคะ ดานุวดี ดานุวดี
มาค่ะ
ไหนคะ โอเค ต่อไปทักดานาย
มาครับ
ไหนครับ ทักดานายเปิดกล้องได้ไหมครับทักดานาย
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วก็พูด โอเค ทักดานายครับทนาวิน
มาครับ
ไหนครับ โอเค โอ้ ตัวธนาวุฒิ ใช่ไหมธนาวุฒิมาไหมครับ ไม่มาเนาะณภัสสรณภัสสร
มา
เปิดกล้องได้ไหมคะ โอเคณริสาณริสามาไหมคะ
มาค่ะ
ไหนคะณริสา เสียงงัวเงียงัวเงียตื่นแล้วใช่ไหมคะลูก
ไม่ครูหนูตื่นตั้งแต่8 โมงแล้ว
ขอดูหน้าหน่อยณริสาคุณไม่อยากดูแอร์โอเค แป๊บๆก็ยังดีนะครับ นิพาวาน
มาค่ะ
เปิดกล้องแล้วก็พูดลูกนิพาวาน โอเค รอดครับ เรารอดทุกคนนะครับ ผมเราสวยน่ารักทุกคน ปกป้อง
ครับ
มาไหมไหนเปิดกล้องมาครับ โอ้ปกป้อง
มาครับ
โอเคครับ ปฐมพร ปฐมพรมาไหม ปมาราพรปมาราพร ปีธิดา ปีธิดามาไหมครับ มานะครับ พนามัย พนามัยมาไหมครับ
มาค่ะ
ว้าว พัชพล ถูกไหมควานถูกไหมพัชพล พัชพลมาไหมครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณกำลังเรียกนะครับ ต่อไปพัชรพร
ค่ะ
มาครับ พิชิตชัย ไหนพิชิตชัย เปิดกล้องได้ไหมครับ พิชิตชัย ต่อไป พัฒวราพิษ มาไหมพัดวราทิพย์ พาสุนันท์
มาค่ะ
นะครับพาสุนันท์พาสุนันท์เปิดกล้องได้ไหมลูก
เปิดแล้วค่ะ
นะเปิดระบบเปิดแล้วพูดลูกมันจะได้เด้งมาหน้าครู
มาค่ะ
มาเนาะโอเคเห็นแล้วครับเห็นเลยครับ พิญญาณัฐพิญญาณัฐมาไหมครับพิญญาณัฐ
มาค่ะ
มานะครับพิญญาณัฐโอเค รัชพล
มาครับ
เปิดค้างไว้สัก5 วิลูกเปิดค้างไว้สัก5 วิกล้องนะ รัตนวรี ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเปิดกล้องไว้รอเลยรัตนวรี ฤทธิ์
มาครับ
เปิดกล้องได้ไหมครับฤทธิ์ ชัดเจนครับวสาร
มาครับ
นะครับโอเคครับ วิสรุตา วิสรุตา
มาครับ
ยังไม่เห็นหน้าเลยวิสรุตา
มาครับ
โอเคเห็นแต่หน้าผากเนี่ย
ครูคะรัตนวลีมาอยู่ค่ะ
รัตนวลีใครคะ คนไหนครับรัตนวลี
มาอยู่ค่ะ
คนไหนเอ่ยเปิดกล้องให้คุณดูหน้าชี้ โอเคนะครับ ต่อไปสิริธรสิริธร
มาค่ะ
มานะครับ ไหนครับสิริธรโอเคต่อไปสุภรากร สุภารากรมาหรือยัง
มาครับมาครับ
ไหนครับ
มาครับ
เปิดกล้องได้ไหมครับสุภารากร
ได้ครับได้
เปิดให้คุณดูหน้าหน่อยโอเคดูหน้าชัดๆหน่อยสิ โอเคนะครับอันนี้ใครยังไม่ได้ตอบแบบสอบถามครูไหมเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอให้นะครับว่าเลขที่ไหนยังไม่ได้ตอบแบบสอบถามครูนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราย้อนกลับมาดูในแบบฝึกหัดชุดที่1ของเราก่อนเนาะในแบบฝึกหัดชุดที่1ของเราเนี่ยครูถามว่าถ้าเราจะจัดกลุ่มให้กับจำนวนดังต่อไปนี้เนี่ยครูถามว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มศูนย์ใช่ไหมลูกนักเรียนมาพิจารณาช่วยกันสิครับครูถามว่าจำนวนเหล่านี้จำนวนไหนบ้างเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์ จำนวนแรกครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้อ่านว่าลบอะไรลูกลบอะไรครับลบหนึ่งถ้าลบหนึ่งจำนวนนี้เขาต้องเป็นจำนวนเต็มอะไรครับจำนวนเต็มลบ
เต็มลบ
ถูกต้องไหมครับต่อมาอันนี้เลขอะไรครับเลขศูนย์เลขศูนย์ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มอะไรครับเต็มศูนย์แต่ข้อนี้มันได้บอกไหมครับว่าเป็นจำนวนเต็มใดบ้าง เห็นไหมมันได้มีช้อยไหนไหมครูถามว่าเลขศูนย์จะไปอยู่ข้อไหนเลขศูนย์ เลข0จะไปอยู่ข้อไหน
มันจะไม่ได้อยู่ข้อไหนเลยครับ
อยู่สิครับมันต้องอยู่ที่ข้อ 1.3 เพราะ0เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเต็มบวก0มันไม่ใช่จำนวนเต็มลบแต่0เป็นจำนวนเต็มไหมครับเป็นโอเคไหมลูกแล้วอย่างข้อนี้มีลบ1ข้อข้างล่างต้องเป็นลบ1ได้ไหม ก็ต้องเป็นด้วยโอเคไหมครับไล่ทีละตัวครูถามว่าอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย100เศษ100ส่วน2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเราคำนวณมีค่าเท่ากับ50 50เป็นจำนวนเต็มอะไรเอ่ย50เป็นจำนวนเต็มอะไรครับ เต็มบวก แล้วครูถามว่า50เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ย50เป็นจำนวนเต็มได้ไหมเป็นจำนวนเต็มได้หรือเปล่าก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นใช่ไหมครับต่อมาครับ7 7ตัวนี้7ตัวนี้เป็นจำนวนอะไรครับ7เนี่ย7เป็นจำนวนอะไรเอ่ย
เต็มบวก
เต็มบวกถ้า7เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับแสดงว่า7ต้องเป็นจำนวนเต็มได้ไหมลูก7ต้องเป็นจำนวนเต็มได้ไหมครับก็ต้องเป็นด้วย ต่อไป 3.0 3.0 เป็นจำนวนอะไรเอ่ย 3.0 เนี่ย 3.0 เป็นจำนวนอะไรครับ
เต็มบวก
เป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่า 3.0 ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยไหมครับ ก็ต้องเป็นโอเคต่อไปลบ3ลบ3เป็นจำนวนอะไรครับเนี่ยลบ3ลบ3เป็นจำนวนเต็มอะไรเอ่ย เต็มลบครูถามว่าลบ3เป็นจำนวนเต็มไหมล่ะทีเนี้ย ก็ต้องเป็นใช่ไหมครับ เราก็ไล่ไป 7.6 ใช่ไหม 7.6 7.6 เป็นจำนวนเต็มไหมไม่ตัดเรามาตัดจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มดีกว่าเศษ1ส่วน6เป็นจำนวนเต็มไหม ไม่
ไม่
เศษ1ส่วน9เป็นจำนวนเต็มไหม ก็ไม่ 4.5 เป็นจำนวนเต็มไหม ไม่อะไรอีกไม่เป็นจำนวนเต็มไล่ไปตัวไหนอีก20เท่าไหร่22จุดเท่าไหร่22.3 ก็ไม่ใช่ 1.2 ใช่จำนวนเต็มไหม ก็ไม่ใช่ 2.5 ใช่จำนวนเต็มไหม ไม่อันนี้ล่ะใช่ไหม ก็ไม่เศษ6ส่วน7ล่ะใช่ไหม ก็ไม่อันนี้ล่ะลูก1เศษ2ส่วน5ใช่ไหมครับ1เศษ2ส่วน5ใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่ทีเนี้ยเรามาไล่ครับเรามาดูตัวแรกครับ51 51เป็นจำนวนอะไรครับ51เนี่ย
เต็มบวกค่ะ
จำนวนเต็มอะไรนะ จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกแสดงว่า51เป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น51ก็ต้องเป็นจำนวนอะไรด้วยครับ
จำนวนเต็ม
51ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยใช่ไหมครับโอเคต่อเลยต่อไปอันนี้ครับ จำนวนนี้คือลบอะไรนี่ลูกลบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลบ13
ลบ13ใช่ไหมครับคำถามของครูครับลบ13เป็นจำนวนเต็มอะไรเอ่ย
จำนวนเต็มลบ
จำนวนเต็มลบใช่ไหมครับเมื่อมันเป็นจำนวนเต็มลบก็แสดงว่าลบ13ต้องเป็นจำนวนอะไรด้วยลูก จำนวนเต็ม
เป็นจำนวนเต็มครับ
ต่อมาครับเศษ6ส่วน6เศษ6ส่วน6เนี่ยถ้าเราคำนวณแล้วมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ1 1ถือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ
เต็มบวก
เต็มบวกถ้า1เป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่า1เป็นจำนวนเต็มด้วยไหม ก็เป็นจำนวนเต็มด้วยโอเคไหมครับ ต่อครับ99ครับ99กดสาธุนี่ครับผมเป็นจำนวนเต็มอะไรครับ99เป็นจำนวนเต็มอะไรครับ
เต็มบวกครับ
เต็มบวกแสดงว่า99เป็นจำนวนเต็มไหม
เป็นจำนวนเต็ม
นะครับอันนี้ครูทบทวนให้กับบางคนอาจจะสับสนนะครับต่อมา4 4เป็นจำนวนเต็มไหมครับ
เป็นครับ
เป็น4เป็นจำนวนเต็มแล้วเป็นจำนวนเต็มอะไรด้วย
เป็นจำนวนเต็มบวกครับ
ต่อไปครับลบ24ลบ24เป็นจำนวนเต็มไหมครับลบ24เป็นลบ24เป็นจำนวนเต็มแล้วลบ24เป็นจำนวนเต็มอะไรเอ่ย
จำนวนเต็มลบ
เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมครับต่อมาครับตัวถัดมาเศษ0ส่วน5เศษ0ส่วน5เมื่อเราคำนวณมาแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
0
0 0เป็นจำนวนเต็มไหมครับ
เป็นจำนวนเต็มครับ
เป็นจำนวนเต็มแต่0เป็นจำนวนเต็มอื่นไหมครับเต็มบวกไหม ไม่เห็นไหมแสดงว่าข้อนี้นะครับเศษ0ส่วน5ก็เป็น คำตอบของข้อนี้ด้วยเนาะเวลาตอบนะครับเศษ36ส่วน4ล่ะครับเศษ36ส่วน4เศษ36ส่วน4เมื่อเราคำนวณมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย
9
9เวลาเราตอบตามจริงเวลาเราตอบเราต้องเอาตัวที่เป็นเศษส่วนมาตอบนะลูกอย่าง50ก็ต้องเอา100เอาใหม่นะครับอย่าง50ตัวนี้ครูขออภัยอย่าง50เวลาเราตอบเราก็ควรเอา100ส่วนอะไรมาตอบลูก ส่วน2มาตอบก็คือเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อย่างข้อนี้36ส่วน4เนี่ยมีค่าเท่ากับ9ใช่ไหมแสดงว่าเศษ36ส่วน4เป็นจำนวนเต็มบวกไหมครับ เป็นแล้วก็เศษ36ส่วน4เป็นจำนวนเต็มไหมครับก็เป็นโอเคไหมครับ นะครับทีนี้เรามาดูข้อที่2ครับข้อที่2จำนวนที่ต่อจาก0ลดลงทีละ3ข้อนี้เนี่ยถ้านักเรียนไม่แม่นให้นักเรียนสร้างอะไรขึ้นมาก่อนเลยครับ step แรก ให้นักเรียนสร้างเส้นจำนวนมันสตาร์ทที่0ใช่ไหมลูกการที่มันสตาร์ทที่0แล้วมันลดลงมันลดลงแสดงว่ามันจะเดินไปทางขวามือหรือทางซ้ายมือของเราครับ
ทางซ้าย
ทางซ้ายแล้วมันลดลงไปกี่หน่วยเนี่ย นักเรียนก็จินตนาการ1 2 3มันจะต้องมาอยู่ณตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมลูก ถูกต้องไหมครับคำถามครับตำแหน่งนี้คือลบอะไรล่ะลบ1ตำแหน่งนี้คือลบอะไรล่ะลบ2แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็นลบอะไรบนเส้นจำนวนครับลบอะไรเอ่ยลบ3เห็นไหมครับนักเรียนก็เขียนลบ3ลงไปบนเส้นจำนวนนี่คือจำนวนแรกเขาต้องการกี่จำนวนเนี่ย 5นั่นเองก็ทำเช่นเดิม ขยับไป3หน่วยถัดจากลบ3ก็เป็นลบ4ลบ5ตำแหน่งตัวนี้ก็ต้องเป็นลบอะไรเอ่ยลบอะไรครับ ตำแหน่งตัวนี้ก็เป็นลบ6ถัดไปก็ต้องเป็นลบอะไรครับลบอะไร ลองเดาสิลบ9 3จำนวนแล้วนะอีก2ถัดจากลบ9เป็นลบอะไรถัดจากลบ9เป็นลบอะไร
-12
นักเรียนก็ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมลูกถัดจากลบ9ก็เป็นลบ12และตัวสุดท้ายครับลบ12ก็ต้องเป็นลบเท่าไหร่ครับ ลบ15เพราะฉะนั้นจำนวน5จำนวนตามเงื่อนไขต่อไปนี้ก็สตาร์ทที่ลบอะไรเลยลบ3ลบ6ลบ9ลบ12แล้วก็ลบอะไรลูกลบ15ใช่ไหมครับ โอเคนะ ต่อ มาครับข้อนี้ครับจำนวนที่ต่อจากลบ5โดยเพิ่มขึ้นเฮ้ยมันใช้ keyword คำว่าอะไรลูกมันใช้ keyword คำว่าอะไรครับ มันใช้ keyword คำว่าอะไรเอ่ย เพิ่มขึ้นถ้ามันใช้ keyword คำว่าเพิ่มขึ้นมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าใช้ keyword คำว่าเพิ่มขึ้นมันจะเป็นยังไงนะมันจะไปทางซ้ายหรือมันจะไปทางขวาครับ
ขวา
มันจะไปทางขวาใช่ไหมครับถ้ามันไปทางขวา ถ้ามันไปทางขวาแสดงว่านักเรียนจะต้องทำอย่างไรนักเรียนก็ต้องเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาก่อนใช่ไหมเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาใช่ไหมครับมันสตาร์ทที่เลขอะไรเนี่ยมันสตาร์ทที่ลบอะไรเนี่ยลบอะไรครับ
5
ลบ5ลบ5ทางนี้เนาะมันเพิ่มขึ้นทีละ2แสดงว่านักเรียนต้องนับทีละ2โอเคไหมครับนับไปลบ5นับไป1ตำแหน่งนับไป2ตำแหน่งถัดจากมาเป็นลบอะไรเนี่ยลบ4เพิ่มมาตัวนี้ก็เป็นลบอะไรครับลบ3โอเคไหมครับแสดงว่าตำแหน่งตัวนี้ต้องเป็นลบ3นับต่ออีก2ถัดจากลบ3ก็มาเป็นลบ2ก็มาเป็นลบอะไรครับตำแหน่งตัวนี้ ลบ1นับต่อถัดจากลบ1เพิ่มไปอีก2ก็ตำแหน่งตัวนี้เป็น0ตำแหน่งตัวนี้เป็น1โอเคนับต่อจาก1เพิ่มไปอีก2ก็เป็นเท่าไหร่ลูก
3
3นับไปอีก2เพิ่มอีกเป็นเท่าไหร่ครับ5เพราะฉะนั้น5จำนวนที่ต่อจากลบ5โดยเพิ่มขึ้นทีละ2คือจำนวนอะไรบ้างก็ไล่ไปมีอะไรบ้างล่ะมีลบ3มีลบ1มี1มี3แล้วก็มีอะไรครับ มี5นั่นเอง ยากไหมครับแบบนี้ ไม่ยากเนาะพอได้นะครับโอเค ต่อมาครับอันนี้เปรียบเทียบครับถ้านักเรียนเปรียบเทียบโดยการใช้การลงจุดบนเส้นจำนวนการลงจุดบนเส้นจำนวนเนี่ยแสดงว่าอะไรถ้าเป็นโจทย์สไตล์นี้นักเรียนต้องวาดเส้นจำนวนขึ้นมาเข้าใจไหมครับเพราะความต้องการของโจทย์คือต้องการให้นักเรียนนั้นพิจารณาว่าบนเส้นจำนวนนั้น2จำนวนนี้ใครมีค่ามากใครมีค่าน้อย โอเคไหมครับใครมีค่ามากใครมีค่าน้อยเนาะครูถามว่าศูนย์อยู่ตรงไหนของเส้นจำนวนนะจำได้หรือเปล่า ศูนย์อยู่ตรงไหนของเส้นจำนวนนะจำได้หรือเปล่า
ตรงกลางค่ะ
อยู่ตรงกลางใช่ป่ะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วคุณครูถามว่า-4อยู่ทางไหนครับ-4เป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบ
จำนวนเต็มลบ
จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบจะอยู่ทางไหนล่ะ
ทางซ้าย
ซ้าย
ทางซ้ายทางซ้ายของใครล่ะครับ
ทางซ้ายของเลขศูนย์
แสดงว่า-4จะต้องอยู่ทางซ้ายของเลขศูนย์ใช่ไหมครับซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอใช่หรือไม่ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าไอ้เจ้าศูนย์เนี่ยต้องมีค่าเป็นยังไงกว่าไอ้เจ้าสี่ครับ
มากกว่า
มากกว่าลบอะไรครับ
มากกว่าลบสี่
เพราะฉะนั้นครับนักเรียนเปรียบเทียบไปเลยครับข้อ 5 ข้อ 3.2 นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้เส้นจำนวนก็ได้ถ้านักเรียนพิจารณาดีๆแล้วถ้านักเรียนใช้ตัวนี้เป็นศูนย์อยู่ตรงกลาง ทางซ้ายมือของศูนย์คือจำนวนเต็มอะไรครับ จำนวนเต็มอะไรนะเต็มลบแต่ทางขวามือของศูนย์คือจำนวนเต็มอะไรลูก
จำนวนเต็มบวก
เต็มบวกเพราะฉะนั้นเราก็สามารถ imply ได้เลยว่านะครับเราก็สามารถเอาไป imply ได้ว่าจำนวนเต็มบวกย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มอะไรเสมอ
จำนวนเต็มลบ
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้นักเรียนต้องวาดเส้นจำนวนขึ้นมาอีกปะ ต้องวาดอีกปะ ไม่ต้องแล้วนะเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะ5กับ-5เนี่ยใครมากกว่ากันแน่นอน5มากกว่า มากกว่าลบอะไรแน่นอน
มากกว่าลบห้า
อีกข้อหนึ่งที่เราตอบได้ทันทีคือ-11เป็นยังไงแน่นอนต้องเป็นยังไงครับ น้อยกว่าใครครับ น้อยกว่า11แน่นอนโอเคไหมครับเพราะอะไรเพราะเราสามารถตอบได้ทันทีว่าจำนวนที่มีจำนวนเต็มบวกจะมากกว่าจำนวนเต็มลบเสมอ ในทำนองเดียวกันเลยจำนวนเต็มลบก็จะน้อยกว่าจำนวนเต็มบวกเสมอเข้าใจไหมฮะและทีนี้ครับตัวนี้คือ-9กับ-4คำถามของครูครับ-9กับ-4เนี่ยถ้านักเรียนเปรียบเทียบบนเส้นจำนวนครูถามว่าใครใกล้ศูนย์มากกว่ากัน
-4
-4ใช่ไหมต้องมาก่อนส่วน-9มาทีหลังใช่ไหมครับซึ่งถ้านักเรียนพิจารณาบนเส้นจำนวนแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณครูลืมบอกนะครับการเขียนเส้นจำนวนที่ถูกต้องนักเรียนจะต้องใส่หัวลูกศรเสมอ มีใครตอบครูได้ไหมครับว่าทำไมเส้นจำนวนต้องใส่หัวลูกศรเสมอครับเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าอะไรเอ่ย มีใครตอบครูได้ไหมครับ โอเคมีใครอยากตอบไหม เพราะอะไรทำไมคือ ได้ยินแว่วๆมันไม่อะไรนะมันไม่อะไรนะ มันไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบเนาะอันนี้พวกเราน่าจะเข้าใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับถ้านักเรียนพิจารณาครูถามว่าระหว่าง-9กับ-4ใครน้อยใครมากล่ะ นักเรียนก็ต้องตอบว่า-9มีค่าเป็นยังไงครับน้อยกว่าลบอะไร-4หรือเราจะตอบอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นั่นก็คือ-4มีค่ามากกว่าลบอะไรครับ-9โอเคไหมครับ เก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลยนะครับต่อไปอันนี้ครูไม่อะไรมากนะครับ วันนี้ครูจะไม่มีการบ้านให้ โอเคไหมครับ วันนี้ครูจะไม่มีการบ้านให้เนาะ ดีไหมหรืออยากได้การบ้าน
ดีครับไม่ต้องมี
โอเค ดีก็ดีครับดีก็ดี เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับเราก็จะหยุดอยู่ที่เท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเลขที่เท่าไหร่ยังไม่ได้ส่งดูครับดูครับ การตอบกลับมาทั้งหมด40คนห้องเรามีอยู่คนเนี่ยห้องเรามีอยู่คนลูก
42
ครับ
42ขาดอีกกี่คนเนี่ย
2คน
ขาดอีก2คน เลขที่เท่าไหร่ไม่ได้ส่งมาเนี่ย โอเคเดี๋ยวครูจะไปบอกเดี๋ยวจะไปทวงนะครับเลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะไปทวง สักครู่หนึ่งนะครับสักครู่
ไม่ส่งอ่ะ
ใครยังไม่ได้ส่ง
พ่อกับแม่หนูอยู่
อ๋อโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นใครยังไม่ได้ส่งก็ได้มาแล้วก็จัดการส่งให้คุณนะลูกนะ โอเคไหมอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
เปิดกล้องครับเดี๋ยวเราจะเซลฟี่กันนะครับผม หามุมหล่อๆครับหามุมหล่อๆฟิลเตอร์ไม่จำเป็นครับเพราะเราเป็นคนหน้าตาดี
ไม่จำเป็น
โอเคนะครับเดี๋ยวครูจะไปสอนห้องต่อไปแล้วพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วยิ้มครับ1 2 3โอเคครับไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี